พระบาทสมเด็จพระปิยมหาราชของปวงชนชาวสยาม วิกฤติการรศร้อยสิบสอง สยามเกิดการปะทะกับฝรั่งเศส และสยามจำต้องเสียดินแดนส่วนหนึ่งของราชอาณาจักรไป เหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงตรอมพระราชหฤทัยจนทรงพระประชวร ในรัชสมัยของพระองค์เป็นยุคล่าอาณานิคมของชาติมหาอำนาจตะวันตก จนยึดประเทศเพื่อนบ้านได้โดยรอบ สยามประเทศจึงตกอยู่ในวงล้อม ถูกบีบคั้นอย่างรุนแรงทั้งด้านเศรษฐกิจการเมืองและการทหาร ไม่ผิดกับการผจญศึกสงครามครั้งสำคัญ หากแต่พระองค์ก็ทรงสามารถนำสยามผ่านพ้นวิกฤติการการเสียเอกราชมาได้ด้วยพระปรีชาญาณอันล้ำลึก ด้านภายในประเทศทรงปรับเปลี่ยนวัฒนธรรมประเพณีการแต่งกายและการดำรงวิถีชีวิต ก่อเกิดรูปแบบสถาปัตยกรรมและศิลปกรรมที่ผสมผสานกับตะวันตกได้อย่างลงตัว โปรดให้ปรับปรุงด้านการทหาร ตำรวจ เศรษฐกิจ การคลัง กฎหมาย การศาล การแพทย์ และการสาธารณสุข พร้อมวางแนวทางการพัฒนาด้านเกษตรกรรม การคมนาคม การสื่อสาร และสาธารณูปโภคด้านต่างๆ ให้ก้าวหน้าทันสมัย ทรงปฏิรูปการปกครอง กระจายพระราชอำนาจในการบริหารราชการแผ่นดินมาสู่กลุ่มคนต่างๆ ในรูปกระทรวง กรม กอง และการเลือกตั้งส่วนท้องถิ่น ที่สำคัญทรงโปรดให้เลิกทาสและระบบไพร่ พร้อมทั้งจัดระบบการศึกษาพัฒนาชาวสยามให้ทัดเทียมเท่าทันชาติตะวันตก ด้านต่างประเทศ ทรง ทรงดำเนินพระราชวิเทโสบาย ใช้การทูตนำการทหาร เจริญทางพระราชมัยตรีกับประเทศเพื่อนบ้านและนานาชาติทั่วโลก โดยเฉพาะได้เสด็จพระราชดำเนินเยือนยุโรปถึงสองครั้ง ทรงเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกจากทวีปเอเชียที่ได้รับการยกย่องอย่างกว้างขวางจากทั่วโลก ทรงได้รับการถวายปริญญากิตติมศักดิ์จากมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ประเทศอังกฤษ ในพุทธศักราช สองพันห้ ร้อยสี่สิบหก องค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติได้ประกาศยกย่องพระเกียรติคุณ ถวายพระเกียรติยศให้ทรงเป็นบุคคลสำคัญของโลก ตลอดรัชกาลได้เสด็จประพาสต้นและประพาสหัวเมืองต่างๆ ทรงสร้างรูปแบบความสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดระหว่างพระมหากษัตริย์กับราษฎรอย่างไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ ราษฎรทั้งหลายได้ประจักษ์ในน้ำพระราชหฤทัยและพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น จึงพร้อมใจกันบริจาคเงินเพื่อร่วมกันสร้างพระบรมรูปทรงม้าถวายเนื่องในโอกาสพระราชพิธีรัชมังคลาภิเษก พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ด้วยทรงตรากตรำพระราชภารกิจมาอย่างหนักตลอดพระชนมชีพ พระพลานามัยเริ่มไม่แข็งแรง แม้คราวเสด็จพระราชดำเนินประพาสยุโรปเป็นครั้งที่สอง ทรงเคยได้รับคำแนะนำจากแพทย์ชาวตะวันตก ให้ทรงประทับรักษาพระองค์ในต่างประเทศ แต่ไม่ทรงโปรด เพราะทรงห่วงเมืองไทย เวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า นาที ของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม พระองค์เสด็จสวรรคต ณ ผืนแผ่นดินสยามที่ทรงรักยิ่งกว่าสิ่งอื่นใด ถึงวันนี้ พระบรมรูปทรงม้าได้เป็นพระบรมราชานุสรณ์ถึงพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่อเนกอนันต์ต่อแผ่นดินและชนชาติสยาม ของพระบาทสมเด็จพระปิยมหาราชของปวงชนชาวไทย อันเป็นเครื่องเตือนใจให้คนไทยได้น้อมรำลึกถึงความตั้งพระราชหฤทัยของพระองค์ ที่จะให้เป็นเครื่องหมายแห่งความรักสามัคคีของชนชาติสยาม และเป็นเครื่องหมายแห่งน้ำใจอันยิ่งใหญ่ของชาติสืบต่อไป